สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทุ่มโต๊ะข้าวกับผมสุดอภิวาทครับ วันนี้เรามีประเด็นข่าวที่สำคัญมากมายที่น่าสนใจ โดยข่าวแรกวันนี้ เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันที่ร้านชาบูแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม เหตุเกิดเพราะว่าความเข้าใจไม่ตรงกันในการสื่อสารที่กำกวม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปดูเหตุการณ์กันเลยครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าได้จองไว้ไหมครับ
จองครับล่วงหน้าประมาณสิบวันได้
โอ้สิบวันเลยเหรอครับคุณลูกค้า
ใช่ครับ
ถ้างั้นรบกวนขอชื่อด้วยนะครับคุณลูกค้า
ชื่อปรีชาครับ
คุณปรีชาจองไว้บ่ายสามสิบห้านะครับ
ใช่ครับเนี่ยมาตรงเวลาเลยครับ
มันยังไม่ถึงเวลา
บ่ายสามสิบห้า
เอ่อคุณลูกค้าจองไว้บ่ายสามสิบห้า
ใช่ครับบ่ายสามสิบห้า
เอ่อมันยังไม่ถึงครับ
มันจะไม่ถึงเลยกับผมมาบ่ายสามสิบห้าเนี่ยรีบขับรถออกมาเลยเนี่ยกลัวไม่ทัน
เอ่อ เอ่อไม่ได้นะครับคุณลูกค้าถ้างั้นคุณลูกค้าต้องไปรอ
ก็ผมจองไว้ตอนบ่ายสามสิบห้า
ไม่ได้ครับคุณลูกค้าต้องรบกวนเชิญกลับไปก่อนมันยังไม่ถึง
นาฬิกาตรงในโทรศัพท์ก็ตรง
ไม่ได้ครับคุณลูกค้าไม่ได้จริงๆครับ
ผมจองไว้ตอนบ่ายสามสิบห้าคุณจะคุณจะเอายังไง คุณจะให้แบบผมเสียผลประโยชน์นะเนี่ยบ่ายสามสิบห้า
ไม่ได้ครับคุณลูกค้าไม่ได้ไม่ได้จริง คุณลูกค้าจองไว้บ่ายสามสิบห้าแต่ตอนนี้บ่ายสาม อยู่แล้วไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับเนี่ยบ่ายสามสิบห้า
ไม่ได้ครับ
เอาอย่างนี้ต้องมีเรื่องกันแล้ววะบ่ายสามสิบห้า
ไม่ ไม่ได้นะครับคุณลูกค้า
เนี่ยครับ ไม่งั้นไปเรียกผู้จัดการมาเลยครับบ่ายสามสิบห้า
ครับ และจากกรณีนี้นะครับ ก็จะเป็นคำกำกวมในลักษณะที่สองนะครับ ก็คือการแบ่งวรรค ได้สองแบบนะครับ โดยทางลูกค้าเนี่ย
ยังกำกวมเองเลย
เข้าใจว่า เขานัดไว้ในเวลาบ่ายโมงสามสิบห้านาที แต่ทางเจ้าของร้านนะครับ เขาเข้าใจว่า ลูกค้าเนี่ยจองไว้ตอน บ่ายสามโมงสิบห้านาที ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี่แหละครับ
ครับก็นี่คือเหตุการณ์ที่สร้างความไม่เข้าใจได้ เพียงแค่คำพูดที่แค่กำกวมกัน ถ้าเราสื่อสารด้วยภาษาที่ชัดเจนนั้น ก็จะทำให้เราเข้าใจตรงกันกันได้มากขึ้นนะครับ ข่าวที่สองของวันนี้ของเรา มีหนุ่มสองคนนั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนของเขา แต่ด้วยไปความที่ประโยคสนทนานั้นนะครับ มีความกำกวมหลายความหมาย อาจจะเกิดเรื่องราวบานปลายขึ้นได้ ถ้าสื่อสารไม่ตรงกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปดูเหตุการณ์คลิปนี้ได้เลยครับ
โอ้เจ๋งอ่ะอุ้ย
เออ ทุกคนเจ๋ง
โอ้ โหทำได้ไงอ่ะเออเจ๋งมากเลยอะ
มันทำไปได้ไงวะ เนี่ยเราดูจอดำกันเนี่ยทำไปได้ไงวะ เออ
เออเจ๋งมากเลยอ่ะ
ต้องต้อง เราควรเลิกดูแล้วไปอ่านหนังสือกับจอยกันเนี่ยตอนนี้
อืม จริงจริง อืมยังไม่ได้อ่านสักนิดเลยอ่ะ
ยิ่งแบบ จานขู่ว่าจะให้หลายคนเนี่ย
อืม
หรือว่าเราไปสอนกันดีเราไม่เรียนแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอเค
โห จริงดิ
อะไร
โห
อะไรมีใครตาย
รู้ยัง
ยังเกิดอะไรขึ้น
ไอปอนขับรถชนต้นไม้ตาย
ฮะ มันชนต้นไม้มันถึงตายเลยเหรอชนแรงมากใช่ไหม
เปล่า เปล่าหมายถึงว่าชนต้นไม้อะต้นไม้ที่ตายแล้วอะไม่ได้ชนปอนไม่ได้ตาย
เอ้า มันพูดให้เข้าใจดีทีหลังตกใจหมดเลยเนี่ยรู้เปล่า
เออ
เออ
แต่อาจจะดันแต่อาจจะจอย
ครับ จากกรณีเมื่อกี้นะครับ ที่บอสได้บอกกับมอสว่าปอนเนี่ยได้ขับรถชนต้นไม้ตาย จะเป็นคำกำกวมในลักษณะที่สี่นะครับ คือคำกริยาเนี่ยจะอยู่หลังกรรมของประโยค ทำให้สามารถตีความได้สองรูปแบบนะครับ โดยรูปแบบแรกคือ มอสเนี่ยเข้าใจว่าปอนอ่ะ ขับรถไปชนต้นไม้แล้วจึงเสียชีวิต แต่จริงๆแล้ว ปอนอ่ะขับรถไปชนต้นไม้ที่ตายไปแล้ว ครับ มุงบอกว่า
มอด ไปติวจานจอยกัน
อ้าวแล้วไม่ไปช่วยปอนเหรอ
อ้าว เออไป
ก็คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า พวกเรานะครับควรจะพิจารณาถึงข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการข่าวของเรา ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ใจดีของเรานะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกร้านป้าจอย ถึงคนทำจะไม่จอย แต่ราคาหรือรสชาติก็จอยแน่นอน ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ